เอามาครับสายต่อมาครับสวัสดีครับจากสายนอ
พนมไพรครับ
พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดอยากถามเรื่องหยังอยากคุยเรื่องได้
เรื่อง กล้ามเนื้ออ่อนแรงของแม่บ้านครับแบบหิวปีกขึ้นมานี่ขาลอยก๊อกลงยืนดังว่าอยู่เลยครับ
โอ้ยนอนอนอเราสู้มือเราอยู่จังไดเอาสภาพก่อนต้องถามสภาพก่อน
ก่อนที่เราสิเป็นเนี่ยคือออกขายของอยู่ คือลูกสาวกับบ่ทันมา
อื
ก็
ม
ดอกขายของปล่อยแล้วไว้
จ้ะ
ก็คือเด็กหน่อยล่ะ
จ้ะอ๋อ
ให้ว่าบอกกันง่ายๆว่า เล่นของเหลวอ่ะ
จ้ะพ่อ
<laughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเดินทางมาจากขอนแก่นสองร้อยโล อันนี้ตำบลโพชัยใช่ไหมลูก จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เราจะไปเยี่ยมชมความเป็นอยู่ของคุณตา ซึ่งคุณตากับคุณยายอ่ะ เป็นแฟนคลับแฟนข่าวของคุณพ่อ เราจะเข้าบ้านคุณตากันเนาะ ไปดูว่าความเป็นอยู่ คุณตากับคุณยายเป็นยังไงกัน เราเข้าไปดูบ้านคุณตาคุณยายกัน บ้านคุณตาคุณยายอยู่กันสองคน เราจะเข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง คุณตาสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณตาซื้อว่าคุณตาอหยังก็ค่ะ
พุทธาข้างดงเข่งครับ
อ๋อ เดี๋ยวเด้อหนูขออนุญาตเก้าอี้นี้นั่งได้บ่ค่ะพ่อ
ได้ครับได้ครับ
นั่งได้เนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
ได้ครับได้ครับ
เอาเอาเอา นั่งจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
แล้วอีแม่ซื้อว่าหยังก็ค่ะ อีแม่ซื้อว่าหยังคะ
ชื่อแม่ปิน
อ๋อ
คำเดียว ปินคังดงเข่ง
ค่ะ อ๋อ แล้วบัดนี้ แม่ป่วยมาจากปีแล้วค่ะเนี่ย
ตั้งแต่ยังบ่ได้มาสิบปี
สิบปีแล้ว พาดผู้ดูแลคือไผคืออีพ่อติบัดที่เนี่ย
คือเดียว
อีพ่อเบิ่งผู้เดียว อีแม่นี่ซอยเหลือเจ้าของบ่ได้เลยแล้วลูกเต้าก็บ่มาเบิ่งมาดูแลติพ่อ
กะกะมาเป็นบางครั้ง
มาเป็นบางครั้งเป็นช่วงเทศกาล
ต่างคนต่างทำมาหากินครับผม
โอ้ เขาก็มีครอบครัวเนาะพ่อเนาะอ๋อ
ครับ
แล้วคนดูแลก็คืออีพ่อผู้เดียว
ครับ
โอ
ถ้าขาดคนนี้ไปก็
้ เราบัดนี้อาชีพอีพ่อทำมาหากินเพื่อมาเลี้ยงอีแม่ ได้เงินจากส่วนใดมาคะบัดนี้
ได้เงินจากส่วนราชการเยียวยากับเงินผู้เฒ่าผู้สูงอายุแล้วก็ลูก
อ๋อ
ทางกรุงเทพก็ส่งมาเป็น
จ้ะ
เป็นบางเทื่อ
บางเทื่อผู้ละเล็กละน้อย
บาง ผู้ละเล็กละน้อยซอยซอยกันไป
จ้ะ แล้วพ่อกินบ่คะพ่อ
ก็ให้ว่าพ่อก็คือบ่พ่อ
อ๋อ
ไปหารับจ้างหันรับจ้างนี่แน่ก็ได้ได้มาซอย
เรามีแห้งไปรับจ้างอยู่บ่จ้าพ่อน่ะ
บ่มีแล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่าจังไดไปก็ห่างกันบ่ได้พ่อพ่อครึ่งชั่วโมงก็ยังยังว่า
ค่ะ ห่างบ่ได้ ก็ได้เงินผู้เฒ่า
ครับ
อีแม่ก็ได้เงินพิการสองคนนี่ก็เจียสองพันเท่าใด
พิการ สองพันเอ่อ
ก็ประหยัดกินประหยัดอยู่เอา
ครับสองสองพันสอง
โอ้ แม่ แม่ฮู้บ่ แม่เป็นคนโชคดีที่สุดเลย ที่ว่าได้อีพ่อเป็นสามีคันแม่นผู้อื่นนี่ คันป่วยมาเป็นสิบปีนี้ไปเอาเมียใหม่แต่โดนแล้วเด้ แม่ ก่อนหน้านั่นน่ะ เอ่อแม่เป็นจั่งใดมันจั่งค่อยได้มานั่งรถเข็นจั่งซี้
เรียก
เข้าห้องน้ำ
แล้วก็เอาน้ำก็เลยคุบลงไป
โอ้เข้าห้องน้ำแล้วล้ม
บ่ถึงขนาดลมแห้งมืนลงจากหัวส้วม
มือคุบลงไปหนาเลย
โอ้
แต่ว่ามันไปอยู่ในซอกระหว่างส้วมกับ
แล้วก็ ขาไปจิกตอก
กำแพง
แต่ว่ากาแฟกับพอสมก็เลยไปพลิกตัวพลิกตัวก็ได้เอว
เอาบ่ขึ้น
เอวมัน
ผู้ใดผู้ใดเอาออกมาบัดเนี่ยอีพ่อไปอุ้มออกมาบ่
ข้านออกมา
โอ้ แล้วก่อนหน้านั้นนะแม่ช่วยเหลือตัวเองได้บ่ ช่วยเหลือตัวเองกินข้าวกินปลาเอาเองได้บ่
ก่อนนั้นมันกินไม่ได้เลย
ให้อีพ่อป้อนอย่างเดียวบ่
ป้อนอย่างเดียว
อ๋อ
เริ่มเริ่มมา
เวลาสิพริก
ปีแรกๆ
เวลาสิพริกก็ต้องจับพริก
อ๋อ
ปีแรก
คือพ่อนี่บ่ได้ไปใดเลยต้องดูแลแม่อย่างเดียว
บ่ บ่ไปใส่ไปแย่ก็ไปไกลบ่ได้
ก่อนที่เราสิเป็นเนี่ยคือออกขายของอยู่
อืม
คือลูกสาวกับบ่ทันมา
อืม
ก็ ดอกขายของปล่อยแล้วไว้
จ้ะ
ก็คือเด็กน้อยล่ะ
จ้ะอ๋อ
ให้ว่าบอกกันง่ายๆว่า เล่นของเหลวอ่ะ
จ้ะพ่อ
<laughs>
แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะนี่
ดีขึ้นแล้ว
อ๋อ
ดีว่าดีขึ้นหลาย
จ้ะดีขึ้นหลายเพราะว่าได้กำลังใจด
ได้กำลังีใจนำ
ได้กำลังใจดีได้
เออกำลัง
แล้วก็
กิน
ใจอี
ได้กินยา
ยา
พ่อดูแลดีนำสุดยอดเลยแม่
ดีนะ
สาเหตุที่หนูหนูมามือนี่เนาะ พวกหนูได้สอบถามคร่าวๆเบื้องต้นน่ะ อยากมาหาพ่ออยากมาเห็นหน้าเล่าคืออีพ่อเราเป็น ผู้ชายแบบเป็นตัวอย่างของลูกผู้ชายในประเทศไทยในโลกเลย เมียป่วยเป็นสิบปีบ่หนีไปเอาเมียใหม่
บ่เคยคิด
อีพ่อนี่สุดยอดเลย
บ่เคยคิดโอ้ยกระบุกบันกันมาหลายแล้วเนาะห้าห้าสิบกว่าปีแล้วสิหาหาก็หาได้อยู่ดอก
กะสิบ่ดูดี จ้า อ๋อ จ้าพ่อ
แม่ห้างแม่หมายบ่อึดแต่ว่าหังบ่ไปต่อขัดต่อแล้วมันมันมาถึงบ้านแล้วบ่บ่มัก
เออ มื้อนี้พวกหนูก็ มีสิ่งของอ่าพ่อที่สิมาซอยให้พ่อดูแลอีแม่ได้เบื้องต้นเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณหลายๆสาธุ
จ้ะ ก็ขอให้อีแม่
จังว่า เป็น
รักษาสุขภาพ
เป็นบุญเป็นกุศลครับผม
จ้ะ บุญหลายเด้อแม่เด้อที่ได้อีพ่อมาเป็นสามี
ก็จังว่า
ได้อีพ่อเป็นสามีดีใจบ่
ดีใจมากเลย
ภูมิใจเนาะแม่เนาะภูมิใจนำอีหลีเด้
ดีใจมาแต่แรกเลย <chuckles>